สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุมนมาลย์ อายุ เจ็ดสิบหก ใส่เครื่องช่วยหูฟังของเบนฟอน ที่บริษัทอินเทอร์เน็ตได้นำเข้า นั้นเป็นลูกค้าเอาเป็นคนไข้ดีกว่า ทางด้านเรื่อง เอ่อบกพร่องในการฟัง เกิดจากหูชั้นในเสื่อม ซึ่ง เป็นลูกค้า หรือเป็นคนไข้ของอินเทอร์เน็ตนี่ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ไม่เคยได้ ไปใช้บริการที่ไหนเลย เพราะตอนที่ดิฉันมา ที่นี่โดยการ แนะนำ จากสามี คือสามีเนี่ยไม่ได้เป็นคนต่างชาติไม่ได้เป็นคนไข้ของที่นี่ เนื่องจาก ฉันเคยใส่ของ การรับฟังจากบริษัทแห่งหนึ่ง แต่ใส่แค่ข้างเดียว ก็ มันเกิดความเคยชิน เพราะฉะนั้นทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์จำเป็นจะต้อง มีเครื่องช่วยฟัง เพื่อทำการรับฟัง เพื่อให้มันได้การชัดเจน แต่มันก็มี ถ้าไม่ใส่ก็จะมีปัญหา ทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์นี้จะจะรับฟังกันไม่เข้าใจ แต่ วันนั้นแล้วเนี่ย ก็ มาเจอบริษัทอินเทอร์เน็ตซึ่งสามีเนี่ย ไม่ได้การรับฟังของสามีนี่ยังปกติ ก็เลยมาที่อินเทอร์เน็ตเดิมอินเทอร์เน็ตนั้น ร้านแรกเนี่ยเปิดอยู่ที่ตรงวิสุทธิกษัตริย์ ดิฉันก็ได้รับคำแนะนำ จากท่านเจ้าของร้านดอกเตอร์ดารัตน์ เธอเห็นว่าควรจะใส่สองข้าง เพราะความเข้าใจ เดี๋ยวของดิฉันคิดว่าหูข้างหนึ่งเนี่ยมันดับไปแล้ว แต่พอไปฟัง ตรวจสอบทดสอบการฟังดูแล้วเนี่ย ข้างนั้นไม่ได้ดับเลย เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้จะ ให้ ทำการใส่สองข้าง ก็เลยเป็นลูกค้าตั้งแต่นั้นมา ของที่เขานำเข้ามายี่ห้อเบนฟอนมาจากสวิตเซอร์แลนด์ เป็นของที่มีคุณภาพ แล้วก็ยังมีเพื่อนชาวต่างชาติ ซึ่งอยู่เยอรมันเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้ แต่ที่เรียนมาเนี่ยไม่มีอะไรก็มาที่บริษัทอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เพราะเวลาที่มานี่มีความรู้สึกประทับใจ ให้ความเป็นกันเอง และพนักงานทุกคน เป็นคนที่เอาใจใส่ ลูกค้า ไม่ว่าเราจะพูด ค่อยหรือจะพูดดังเขาก็รับฟัง แต่ การที่เขา ที่จะ โต้ตอบให้เรานั้นเขาก็จะพูดเสียงดังทำให้คือเขาดูแลคนไข้ ที่การบกพร่องการรับฟังเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องพูดดังตามไปด้วย แต่ยังไงดิฉันก็ยัง ประทับใจในบริการนี้เพราะเขาไม่ทิ้งคนไข้ เขาจะมีการตรวจสอบสอบถามว่าหูเป็นยังไงบางทีก็โทรมาหรือส่ง โปสการ์ดมาให้ สอบถามอยู่ตลอดเวลาให้ความเป็นกันเองเพราะนั้น ดิฉันถึงได้แนะนำเพื่อนๆหลายคน ที่ ให้มาที่นี่เพื่อมารับบริการที่ถูกต้องเพราะ เขาไม่ทิ้งคนไข้เลยเราก็เลยมีความผูกพัน พอเข้ามาที่นี่เหมือนว่าเรามาหาญาติพี่น้องจริงๆดิฉันขอพูดได้แค่นี้แหละค่ะดิฉันยังประทับใจวันนี้มาที่ ดิฉันสั่งเครื่องนี้มานานมากแล้ว ก็ มาทำความสะอาด แล้วก็เช็คเครื่องตลอดเวลา ถ้า คุณต้องใส่ ถ้าไม่ใส่แล้วเนี่ย ประสาทหูมันจะดับไปโดยที่เรา มันขี้เกียจจะรับฟัง นะเพราะฉะนั้นเรามีแล้วเรามีเครื่องหูเราก็ควรที่จะใส่นะคะ พอได้ใส่แล้วเนี่ยอยู่ในโลกแห่งความ แห่งความสุขจริงๆค่ะ แต่ยังไงก็ตาม การใส่ หูนี้เนี่ยเครื่องหูการรับฟังเนี่ย เราต้องทำใจเพราะมันไม่ใช่หูของเราแท้ แต่ว่ามันเป็นเครื่องที่ช่วยกระตุ้นให้เรา ได้ มีการรับฟังที่ดีขึ้น นะคะเรียนขอพูดแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ